สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีวันวันพ่อ มันเป็นวันพ่อของออสเตรเลีย แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นของสากลหรือเปล่าทั่วโลกหรือเปล่า วันนี้เราจะทำเสบียงบุญอีกแล้วค่ะ กินขนมหมดไปแหละทำกาแฟให้ตอนเช้า อืม
I don't even have wash my hair or anything, darling.
<laughs> ปลุกมาจากที่นอนหัวฟูมานั่งกินขนมกับกาแฟ วันพ่อค่ะวันนี้วันพ่อ วันพ่อสากล
Yeah.
ดอกไม้สวยมาก
Gorgeous thick, gorgeous thick flower.
Camellia.
Mm.
I will be very happy if they have like light pink around.
Light pink.
Yeah,
Oh, okay. See what hap-
like like they should should be
see what happens next year.
from the first time we bought. Beautiful
Mm.
Camellia. <laughs> This one have pink.
Oh, it does too.
<laughs>
A very beautiful flower. This is
Very beautiful
What's this one?
Camellia winter flower.
Oh, mm.
วันนี้เราจะทำเสบียงบุญอีกแล้วค่ะ แม่ภาจะทำกับข้าวไปวัดค่ะเฮ็ดกับข้าวพาลูกสาวพาอ้ายไปวัดค่ะ ก่อนที่จะกลับไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลพรุ่งนี้แม่ภาซื้อเป็นแบบน่องไก่ค่ะน่องไก่เลาะเนื้อน่องไก่นี่มีเนื้อเป็นตะแซ่บก็เอิกจ้ะมีรสชาติกว่าอก เพราะว่าเขาสิมี แบบ
You want your little snack, don't you?
เอ็นแน่นิดหน่อย
Hey?
เป็นเนื้อแข็งๆแน่ เนื้อสิบ่เป็นสิมีติดมันนิดๆเนื้อสิบ่เป็นแบบแห้งๆคืออกไก่จ้ะบ้านนี้ไม่ค่อยมีใครกินอกไก่ไม่ชอบ มันแห้งโพด
What? Always want those smacko.
รู้อยู่ว่าอกไก่เป็นส่วนที่ดีเพื่อสุขภาพที่สุด แต่เรามันบ่มักเนาะจ้ะ กินแต่แนวมัก มันจังสิแซ่บถ้าสิให้กินเออเออไก่กินไข่ดีกว่าพี่น้องแม่ภาบ่มัก มันแห้งวันนี้จะผัดค่ะ หลังจากนั่งคิดมาเป็นชั่วโมง <laughs> ว่าสิเฮ็ดหยังดี ก็เลยสิผัดดีกว่าจ้ะ คิดอยู่ว่าระหว่างต้มแซ่บกับผัดสิอันใดดี ก็เลยสรุปว่าผัดดีกว่า เพราะว่าอันแม่ภาว่ามีใบผักชีฝรั่ง มันมีผักชี ผักชีพ่อบ้านบ่กินเลยบ่ซื้อจ้ะ ซื้อมาก็เสีย บ่ซื้อบ่ปลูกพร้อม เสียดาย ซื้อก็เสียดายเงินซื่อๆเฮ็ดก็บ่กินนำ ปลูกก็เสียดาย เสียดายน้ำหด เสียดายพื้นที่ วันนี้เรามีแผนว่าไปวัด หลังจากไปวัดแล้วเราจะไปต่อ มาดูกันว่าเราจะไปต่อที่ไหนกันดีค่ะ เพราะว่าแฟนก็ยังไม่ ยังไม่ได้สรุปแผนแต่ว่าสิไปใส่ต่อมื้อนี้ ไปกับวนๆอยู่แถวแคนเบอร์รานี่แหละ ไม่ได้ไปใส่ไกลดอก ลูกสาว อยากไปเบิ่งคอนเสิร์ตอยู่ซิดนีย์ ให้ไปบ่ได้จ้ะ คุณหมอให้ให้กักตัว จะได้สิพาเพิ่นวนอยู่แถวแคนเบอร์รานี่แหละ เทื่อก็สิพากันไปหากินข้าววันพ่อเนื้อขาไก่ค่ะ เนื้อน่องไก่ จะมีเอ็นติดน้อยๆ You want honeymoon shower, honey? You want honeymoon have a shower? เนื้อเริ่มสุกแล้วค่ะทุกคน เนื้อเริ่มแข็งแล้วจ้ะ กลิ่นหอมหวนชวนดม หอมหวนชวนรับประทานค่ะ กลิ่นเริ่มหอมแล้ว ผัดพริกขิงค่ะทุกคน ผัดพริกสำเร็จ หม้อใหญ่เลยจ้ะ กระทะนี่คือกระทะใหญ่ที่สุดในบ้าน <laughs> ทำบุญวันพ่อ แล้วก็เป็นทำบุญเอาฤกษ์ด้วย ก่อนลูกสาวจะกลับไปผ่าไปขอพรค่ะ ขอให้เป็นฤกษ์ดีให้หมอหา ผลให้สำเร็จ บ่เป็นหยังก็ว่าบ่เป็นสิได้รักษาดีๆเนาะจ้ะ บ่แม่นว่าหาผลบ่ได้แล้วบ่ยอมรักษาอยู่จั่งซี้แม่ภาก็เมื่อยใจเด้อจ้ะ
Oh, they're looking very good, don't they?
Yes. Smell good. เสร็จแล้วค่ะ อ๋อห้าได้แล้ว เสร็จแล้วค่ะ ผัดพริกไหมค่ะ ผัดพริกขิง ใส่พริกสำเร็จง่ายๆใส่เฮ็ดไวจ้ะ ไม่ยาก เพราะว่าพริกสำเร็จ พริกแกงสำเร็จ เตรียมตัวไปวัดกันละจ้า อ่าดอกไม้อยู่วัด งามอีหลี งามแท้งามว่า สวยหวานปานชะนี้ อยากได้ไปปลูกที่บ้านเด้อือคาเมเลียดอกเล็ก เต็มต้นเลยไอ้เจ้านี่สวยมาก
All right, girls, I've got all of it.
มาวัดแล้วค่ะ ถึงวัดแล้ว ขยันขันแข็งช่วยกัน
นึกว่าใคร
อ้าวสวัสดีค่ะ <laughs> ได้อะไรมาเนาะนะ
บัวลอย
อุ้ยน่าทานอีกแล้ว
บัวลอยมันม่วงน่ะ
อืม น่ากิน น่ากิน
หอมขิง
อืม พักตรงนี้ Leave here first, then you get later. Yeah, here first. When everyone done, you pop them later. That's right.
เขตพุทธวาสก็ใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะ ใส่บาตรนั่งสมาธิสวดมนต์เรียบร้อยแล้ว เราก็ออกมากรวดน้ำใต้ต้นไม้ใหญ่ อยู่ตรงนี้ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ